นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะที่ปารีส
แม่เป็นคนจ่ายเงิน
น้องวาว
แม่เป็นคนถือมาด้วย
และน้องวาวก็เป็นคนกิน
อะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะที่ปารีสแล้วเราก็มานอนที่นี่นะคะ Hyatt นะคะ Regency บรันดีไทย
เฮ้ย
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ถึงประตูชัยแล้วของปารีสเราถึงแล้วแต่เราจะไม่ไปเพราะว่าเราจะไปกินเพราะของกินอยู่ฝั่งนู้นไปดีกว่า สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะร้านพิซซ่าชื่อร้านอะไรนะพี่บี
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะเป็นร้านพิซซ่าที่เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็มานี่ต้องกินทรัฟเฟิลคาโดเฟรโดคาโดเฟรโดคาโดเฟรโดนะคะเป็นร้านพิซซ่าที่น่ากินมากคือแค่เดินเข้าร้านมาก็หอมแล้วอะแบบหอมความแบบเป็นเตาถ่านแล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังรออาหารแล้วน้องมีอาวุธด้วยเดี๋ยวเราจะโชว์อาวุธของน้องวาวใครอยากรู้บ้างถึงอาวุธของเรา อาวุธของเรา จึง เราจะมาโรยพิซซ่า <laughs> น้องจะโรยของตัวเองนะคะพี่หนึ่งห้ามแย่งเรามากินแค่ถาดเดียวเพราะว่าเราอยากจะไปลองหลายๆร้านเพราะว่ามันมีร้านอร่อยเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปกินไก่ย่างต่อนะคะ
ใหญ่ไหมแม่
มากไม่เคยเห็นพิซซ่าใหญ่เท่านี
มันหอมมากเลย้อะน้องว่าไม่ไหว
ถ้าหน้าแม่ว่าใหญ่แล้วไอ้นี่ใหญ่กว่าหลายเท่าเลยน้องวาวขอพริกแม่ด้วยนะ เพราะแม่เป็นคนซื้ออ่ะ
ไม่ให้
แม่เป็นคนซื้อ
น้องว่าเป็นคนเลือก
แม่เป็นคนจ่ายเงิน
น้องว่า
แม่เป็นคนถือมาด้วย
และน้องวาวก็เป็นคนกิน
เฮ้ย
เทกันให้จบเทกันให้จบ โอ้ยชีสยืดชีสยืดโอ้ยชีสโอ้ยชีสยืดชีสยืด
เผ็ดแบบอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยมากเลยปะ
อร่อยจริง
บ๊ายบาย
อันนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มได้ 70% เพราะว่าเราจะไปกินไก่ย่างต่อแต่ว่าจะบอกว่าร้านนี้คืออร่อยมากคือแบบกรอบนอกนุ่มในเป็นแบบพิซซ่าแบบบางกรอบสไตล์อิตาลีเนาะซึ่ง
คือเห็ดเยอะมากแล้วก็แบบชีสเยอะมาก
ไม่คือเราเลือกหน้าเห็ดหน้าทรัฟเฟิล
ต้องหน้านี้เนาะ
เพราะมันเป็น recommend ของเขาแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินแบบทรัฟเฟิลนะจะชอบและหลงไหลและรักมากแล้วจะให้10เต็ม10เลยนะคะกับจานนี้อร่อยมากมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคือ small บ้านเขาเท่ากับจัมโบ้บ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นมาถึงก็ลองสั่ง small ก่อนนะอย่าเพิ่งไปสั่ง
คือเอาง่ายๆว่าถ้าคนไทยมาเนี่ยก็เอาเลยตรงๆเลยก็คือว่ามากัน4คนอ่ะถาด small อยู่เลย
ต้องนะคะอิ่มมาก
ถ้า2ถาด small ก็คือแบบน่าจะเริ่มอ้วกละแล้วก็ถาดเมื่อกี้นี้23ยูโร
เดี๋ยว และตอนนี้นะคะเราก็จะไปต่อที่ร้านไก่ย่างนะคะซึ่งเป็นร้านแอฟริกันนะ
มายุโรปกินไก่ย่างครับ
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่ามันดังสำหรับหมู่คนไทยไงคือเราต้องไปลองเขาบอกอร่อยมากๆนะคะก็คือเป็นไก่ย่างที่มันมีเอกลักษณ์ของเขาเขาว่ากันว่าเนาะแล้ว
ตกลงคลิปนี้คือคลิปพาเที่ยวหรือพากิน
พากินจนเป็นหวัดแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็มีข้าวด้วยเป็นข้าวมันนะเราจะไปดูกันว่าอร่อยแค่ไหนคือเนี่ยกินพิซซ่าเสร็จแล้วไปต่อไก่เลยนะคืออยากจะกินให้ครบทุกอย่างนะคะ
ถึงแล้วจ้าปรากฏว่าไหนวาวเช็คดิ มาถึงแล้วนะครับร้านไก่ย่างมารีบูนะครับซึ่ง
แต่เขาบอกว่ามันดังสำหรับหมู่คนไทยไงคือเราต้องไปลองเขาบอกอร่อยมากๆนะคะอร่อยมากๆนะคะ
มือเจียว นี่จ้ะ อันนี้ร้านอะไรฮะน้องวาวแบบเดินเข้ามาเลยใช่ไหม
Love Paris อะไรสักอย่างนี่เชฟเขาเท่ดีนะ
นางได้มากระรองอีกแล้วจ้าเต็มมือเลยจ้า
ได้มากระลองแล้ว
อะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อยู่ๆเดินไปเดินมาก็เจอสวนสวรรค์แห่งความอร่อยคือร้านชื่อว่า Steve Not ไม่ได้เห็นในรีวิวไม่เห็นอะไรแค่เดินผ่านแล้วแค่มาลองกินเพราะว่าพี่บีบอกคนขายหล่อ <laughs> คือเพราะว่าเขาตั้งไก่โชว์ตรงนี้รู้สึกแบบน่ากินมากก็เลยเข้ามา
เป็นอะไรนะไก่
แล้วเขาก็บอกให้ชิมคนขายน่ารักมากเขาบอกว่ากินกินกินจนอิ่มชิมจนอิ่มจนแบบไม่ซื้อไม่ได้แล้วมันอร่อยทุกอย่างจริง
เกรงใจเกรงใจ
ฮัลโหล
โอ้
เย้ น่ารักมาก
มี from Thailand
Yes, I come back soon.
Yeah. โอ้แล้วก็ my god my god ไก่
เขาแถมเยอะมากอ่ะเพราะเขาชอบเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยที่ดูคลิปนี้ก็มากินเยอะ
ใช่
ไก่อร่อย อร่อยทุกอย่างอ่ะ ไปดิสนีย์แลนด์กันค่ะ
นี่นะฮะนารุ่งนะครับไกด์พาเที่ยวของเรานะครับก็พาเจ้าหญิงแห่งเมือง
ค่ะ
บาดาลวันนี้เราไปไหนกันครับน้องวาครับ
ดิสนีย์แลนด์ปารีสดิสนีย์ที่แรกของโลกไปหาหมีภู
ไปทำอะไรครับดิสนีย์แลนด์ ต้องแต่งตัวอย่างนี้ไปดิสนีย์แลนด์นะฮะ
ใช่ให้ซินเดอเรลล่าอาย
ตอนนี้เราอยู่ port นี่นะครับแล้วเราก็จะไปนี่นะครับไปกันเลย
Let's go วันนี้นะคะเราได้นั่งรถไฟที่ปารีสเป็นครั้งแรก
ตอนนี้นะฮะเจ้าหญิงนะฮะก็กำลังถูพื้นให้กับรางรถไฟปารีสอยู่นะฮะ
เขาบอกว่าถ้าปารีสใช่ปะ รถไฟนี่คือที่ชุกชุมของโจร ฉะนั้นเราต้องระวังนะคะน้องว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวและหัวใจ เธอจะมาล้วงอะไรฉันได้นอกจากจะล้วงหัวใจของฉันไปแต่ว่า มันอยู่ที่พี่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีหัวใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นนางไม่โดนโจร
โอ้ พอเถอะพอเถอะเดี๋ยวคนดูเขากดออกตอนนี้จ้า วิ่ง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 
ปิดแล้ว
ไม่ทันแล้ว
พี่หนึ่งค่ะช้ามาก นี่คือรถไฟนะคะ
ก็รถไฟดิ
<laughs> ก็ยังบอกให้แนะนำรถไฟ นี่คือรถไฟที่เรากำลังจะไปดิสนีย์แลนด์นะคะ ซึ่งตอนแรกเรานั่งรถไฟอีกอันหนึ่งคนเยอะมากแต่เนี้ยพอเหมือนเวลามันนานขึ้นต้องนั่งไปน่าจะแบบเกือบชั่วโมงเนาะ ก็เลยมีที่นั่งที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ มี2ชั้นเลย ซึ่งเราเลือกนั่งชั้นล่าง
เนี่ยเหรอ
รีวิวนะฮะ ร้านสเต็กเฮาส์ในดิสนีย์ปารีสนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปดิสนีย์เลยเพราะคนเยอะมา
ใช่
ก
เราก็เลยมากินข้าวที่ดิสนีย์ <laughs> อันนี้ก็เบอร์เกอร์
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกินอะไรกันดี
beef roast chicken
แล้ว
โอ้ยน่ากินมากจ้า
โอ้ร้อน มันร้อนมากเลย
Bon appétit.
ร้อนมาก แสบลิ้นเลย
มันเป็นข้าว ร่วน
ร้อนอยู่อ่ะ
ร้อน ว้าว
อร่อยไหม
อร่อย
ข้าวไปด้วย
Very good เลย
ร้านสเต็กในดิสนีย์ใช่ไหมครับน้องวาว
อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือร้านสเต็กในดิสนีย์แลนด์ของปารีส ก็คือที่เนี่ยมันจะมีอะไรนะ มี park สอง park park โรงหนังอะไรสักอย่างหนึ่งกับ parkland แบบ park สวนสนุก แล้วก็พอเข้ามาก็จะมีวิลเลจนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านของดิสนีย์ ซึ่งน่ากินมากนะคะ ก็เลยเดินเข้ามาในร้านแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงค่ะ ไปต่อค่ะ
ทึง ตึง
เฮ้ยน่ารักน่ารักแล้วเอามือไปปรึ๊ดเล็บ
ตีหน้าผม
เข้าตา
อย่าไปนั่นสิ
Send me two cream, one or two creams.
Okay.
And then if I good cream is, then I say give me
Here.
big contract.
Okay, here is my brand. You see? Just a minute. เมื่อกี้มีคนมาขอดูค้าของเรานะคะกำลังถ่ายแบบสินค้าอยู่ แล้วเขาก็มาว้าวแพ็กเกจสวยจัง แล้วก็คนถ่ายก็สวยด้วย เขาก็เลยแบบว่าอยากได้นำเข้าไปฮอลแลนด์เลยนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ เรียก Uber กลับจากดิสนีย์ นางก็สลบเรียบร้อยจ้า สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
กระดิ่ง เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย Subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดไปให้หมดเลย นะคะ
See first ไม่ให้หมดเลยนะฮะ แล้วเราจะพาทุกคนไปท่องโลกกับพวกเราทั้งสองคนนะครับ
โอเค
เย้ bye ครับ